สวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน วันนี้มาพบกับคุณครูหนึ่งหรือคุณครูพงศกรปัญญาอุภาสในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเนี่ย บนโลกของเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะแยะมากมาย หลายชนิดหลายรูปแบบหลายอย่างมากเลยครับ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามสภาพแวดล้อม ตามท้องถิ่นที่แตกต่างกันนะครับ โดยเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ นะเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา นักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มๆนะครับ โดยจำแนกออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่ 1 สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชครับ กลุ่มที่ 2 ครับ สิ่งมีชีวิต ที่เป็นสัตว์ครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ 3 กลุ่มนี้นะครับ ไปดูกลุ่มที่ 1 ครับ กลุ่มที่ 1 ครับ สิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นพืชนะครับ ลักษณะภายนอกนะครับของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลนะครับ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มพืชนะครับ จะมีลักษณะที่เป็นสีเขียวครับ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ครับ จะสามารถสร้างอาหารได้เองนะครับ โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ กลุ่มที่ 2 ครับ สิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ครับ ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ครับ จะมีลักษณะที่เป็นอวัยวะต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขา เท้า ปีก หาง และครีบครับ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เนี่ยครับ ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะครับจำเป็นจะต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เพื่อทำให้ตัวเองสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะครับสำหรับกลุ่มที่ 3 นะครับ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะครับ ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ครับ จะมีลักษณะที่ไม่แน่นอนครับ มีลักษณะที่หลากหลายหลายรูปแบบครับ ถ้าจะให้ง่ายต่อการจำนะครับ ก็ สังเกตดูเลยครับ สิ่งมีชีวิตไหนที่นักเรียนไม่สามารถจัดจำแนกมันได้ ว่ามันอยู่ในกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ครับ ให้มันมาอยู่ในกลุ่มนี้ให้หมดครับ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะครับ เช่นเห็ดนะครับ นี่ครับ เห็ดที่นักเรียนรู้จักกัน นะครับ ในท้องตลาดนะครับ ที่เคยเห็นนั่นแหละครับ ซึ่งเห็ดเนี่ยจะสามารถพบได้ในพื้นดินหรือบริเวณที่เป็นขอนไม้นะครับ อันที่2ครับก็คือรา ราเนี่ยจะสามารถพบในบริเวณที่มีซากสิ่งมีชีวิต นะครับ และ ในสถานที่ที่มีความชุ่มชื้นครับ อันที่3ครับ แบคทีเรียครับ แบคทีเรียเป็นจุลินทรีย์ที่พบได้ทั่วไปทั้งในอากาศในน้ำและก็พื้นดินนะครับ ยากไหมครับ สำหรับเรื่อง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มๆนะครับ มันจะง่ายต่อการจำนะครับ โดยเอาลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการจำแนกนะครับ เอาละครับ คราวนี้ก็มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะครับ ในแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับ คุณครู ได้ซีล็อก ใบงานให้เด็กๆนะครับ ในใบงาน ที่คุณครูเขาแจกให้จะมีใบงานที่เป็นใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งในนั้นจะมีทั้งหมด 3 ใบงานนะครับ หรือ 3 แบบฝึกหัดนั่นเองครับ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดที่1นะครับ โดยในแบบฝึกหัดที่1นะครับ เรื่องการจำแนกกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันจะถูกแบ่งออกเป็น2ตอน อันนี้คือตอนที่1นะครับ ตอนที่1นะครับ ให้นักเรียนนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวครับ ให้เด็กๆอ่านคำถามให้ดี เสร็จแล้วตอบคำถาม โดยกาเครื่องหมายกากบาททับช้อยที่นักเรียนนะครับ คิดว่าถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะครับ คราวนี้นะครับ ตอนที่2นะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนบรรยายเปรียบเทียบลักษณะของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยให้เขียนลงไปในวงกลมครับ ในวงกลมเนี่ยจะมีวงกลมทับซ้อนกันอยู่2วง แต่จะเห็นเป็นวงกลม3วงนะครับ ช่องที่1คือ ให้เขียนลักษณะนะครับที่เป็นพืช พืชมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนก็เขียนลงไปครับ ลักษณะของพืชเพียงก็จะมีส่วนประกอบที่เป็น ราก ลำต้น ใบ อะไร บ้างอะไรเด็กเขาเขียนมา ลักษณะของกลุ่มสัตว์เป็นยังไงครับ ก็จะมีอวัยวะใช่ปะครับ อย่างเช่น อวัยวะ เช่นตาหู อะไรก็ว่ากันไปครับ และ2กลุ่มนี้มีอะไรที่เหมือนกันครับ ให้เขียนใส่ช่องตรงกลาง นะครับ ยากไหมครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนมากเลยที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี